สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pornlaphat Tarot นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ
ช่อง Pornlaphat Tarot นะคะ แต่ก่อนที่ไปก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ช่อง Pornlaphat Tarot ของเราด้วยนะคะ งั้นถ้า เสร็จแล้วนะคะ ไม่รอช้านะคะ เรานะคะไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะคะ
ก็วันนี้มีเด็กน้อยนะคะ เข้ามาร่วมคลิปด้วยนะคะ แล้วก็เลยให้น้องพูดสักหน่อยนะคะ เพื่อเป็นการเอ่อเรียกยอด Subscribe ยอดไลค์ ยอดแชร์ของเรานะคะอ่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา Pick a Deck นะคะ ใน topic ที่ว่าเขาคนนั้นเนี่ยอยากใช้ชีวิตร่วมกับเราไหมนะคะ วันนี้มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมดสามสำ
สาม สำรับ สามสำรับนะคะ
โอเคค่ะ มีให้เลือกด้วยกันนะคะ สามสำรับด้วยกัน อ่ะ ลงไปชี้เลยค่ะ สำรับที่หนึ่งนะคะเอ่อค่ะ สำรับที่หนึ่งอ่ะ ชี้ให้ ให้ผู้รับชมคลิปดูหน่อยค่ะ อ่า Law of Attraction Tarot นะคะ สำรับที่สอง สีเขียวนะ New Vision Tarot แล้วก็สำรับที่สามนะคะ เป็น Crystal Vision Tarot ค่ะ อ่า ก็ขอให้ผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ อ่า มีหินให้เลือกแล้วนะคะ อันแรกนะคะเป็น Disco หินคริสตัลใสนะคะ อันที่สองเป็น หินสีดำนะคะ แล้วก็อันที่สามเป็น Rose Quartz นะคะ จำชื่อไม่ได้ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น Obsidian หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อ่า โอเค ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเกิดว่าเลือกสำรับไม่ได้ก็ให้เลือกหินที่ถูกใจนะคะ ก็ขอให้นึกถึงหน้าของคนที่เราต้องการที่จะถามคำถามนะคะ แล้วก็ หลับตาทำสมาธิเมื่อลืมตาขึ้นมา เลือกกองไพ่หรือเลือกหินที่ดึงดูดความรู้สึกของเรามากที่สุดนะคะ
หรือใจของเรานั่นเองค่ะ
<laughs> ค่ะ อ่า เดี๋ยวให้เวลาเลือก สำรับไพ่กันก่อนนะคะ ค่ะ สำหรับคนที่เลือกสำรับที่หนึ่งนะคะ คุณได้ อ่า The World นะ ได้ The Devil ได้ Three of Cups นะคะ ได้ Queen of Wands ได้ Eight of Cups แล้วก็ Three of Swords นะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคนที่เลือกสำรับที่หนึ่งเนี่ย มันเหมือนกับว่า อ่า มันมีใครที่เป็นความสัมพันธ์แบบที่ค่อนข้างเสี่ยงไหม หรือว่าคุณกับเขาเนี่ย เอ่อ อยู่ในฐานะที่คบกันแบบผิดที่ผิดเวลาหรือเปล่านะคะ เอ่อ เขามีครอบครัวแล้วไหม หรือตัวคุณเองมีครอบครัวแล้วไหมนะคะ เพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นความลับ นะคะ เหมือนกับว่าเราเปิดเผยไม่ได้นะคะ สำหรับ สำหรับในบางคู่เนอะ เออ มันเหมือนกับว่า ตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยมันคบกันมันเป็นความสัมพันธ์ที่เสี่ยง แต่เมื่อคุณคบกับเขาแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่า เราเข้ากันได้ มีความเข้าใจกันนะคะ และตัวคุณกับเขาเนี่ยมันรู้สึกตรงกันตรงที่ว่าเหมือนเขา ก็รู้สึกนะว่าแบบเออคุณเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่มันขาดหายไป แล้วมันมาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ เราสามารถอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรก็ได้ อยู่แบบไม่แต่งก็ได้ แต่ขอให้แบบอยู่กันด้วยความเข้าใจอ่ะ เหมือนเรา มันมีความเข้าอกเข้าใจ มันมีความให้อภัยกัน มันมีความสุขอยู่ในนั้นนะคะ โดยไม่ได้แบบคิดถึงพิธีรีตองอะไรมากนะคะ เพียงแต่ว่าตรงจุดเนี้ยมันเหมือนกับว่า มันอาจจะต้องก้าวข้ามผ่านอะไรบางอย่าง เพื่อแบบ เพื่อไปสู่จุดหมายปลายทางในชีวิตก่อนนะคะ ถ้าดูจากไพ่เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมีกุญแจที่ไขประตูอยู่ ซึ่งมันยังไม่ได้เปิดเข้าไปเนอะ มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการปรับตัวหรือว่า หรือว่า ฝ่าฟันกันไปเพื่อให้ถึงจุดหมายปลายทางก่อนนะคะ มันถึงจะ มันถึงจะได้อยู่ด้วยกัน แต่ถ้าดูจากไพ่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเสี่ยง หรือว่าใครบางคนเนี่ยอาจจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ แล้วแบบเหมือน เหมือนก็อยาก อยากเข้ามาดูคลิป เพราะว่าอยากรู้ว่าเขาคิดยังไงกับเรานะคะ หรือว่าบางคนในที่เนี้ยอาจจะเป็นคนที่แบบมีความห่างกันในเรื่องของระยะทางนะคะ อ่า เป็นคนต่างชาติหรือเปล่า หรือว่าอยู่กันต่างแดนหรือเปล่านะคะ อ่า อ่า ตรงนี้ค่ะ ถ้าตอบคำถามตาม topic เนี่ย เขาก็อยากที่จะใช้ชีวิตคู่กับคุณนะคะ ถ้ามองข้ามผ่านปัญหาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ใช่ เขาต้องการใช้ชีวิตร่วมกับคุณ แล้วมันเหมือนกับว่า เขามีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่กับคุณ เหมือนคุณเป็นส่วนที่เติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดหายไปนะคะ ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์นี้นะคะ ในอีก สาม เดือนข้างหน้าว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เป็น อ่ะ คุณได้อะไรบ้าง คุณได้ The Star ได้ The Fool ได้ Two of Swords ได้ Ace of Wands ได้ The Moon แล้วก็ Eight of Eight of Swords นะคะ เรามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมองไม่เห็นทางออกจริงๆเนอะ เออ อันนี้ถ้าอ่านตามไพ่นะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ถ้าเกิดแอบรักแอบชอบเนี่ย มันก็ยังมองไม่เห็นว่าแบบในอนาคตมันจะแบบเป็นยังไงอ่ะ เรายังมองไม่เห็นนะคะ แต่ว่ามันมีความหวังในนั้น คุณอาจจะได้เจอความรักครั้งใหม่ หรือคุณอาจจะได้เริ่มต้นกับเขาก็ได้ แต่มันอาจจะต้องผ่าน ผ่านพ้นจากปัญหาตรงนี้ไปก่อนนะคะ เอ่อ ไพ่มี energy ของความเริ่มใหม่สูงมาก เพราะว่า เอ่อ ในความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอะไรที่มันมองไม่เห็นทิศทางที่จะไปต่อได้อะค่ะ เอ่อ มันเหมือนกับว่าเราเองก็ไม่รู้ว่าอนาคตเป็นยังไง และแถมยังจะต้องคบกันแบบหลบๆซ่อนๆ หรือว่ามีความรักที่มันอยู่ในความลับอีกอะ เออ มันค่อนข้างที่จะแบบเป็น toxic อะ เออ มันเหนื่อยกับความสัมพันธ์เนาะ เออ แต่ว่าถามว่ามันมีความหวังไหม มันก็ยังมีความหวังอยู่ในนั้น แต่ว่ามันต้องก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆนานาพวกนี้ไปก่อนนะคะ ถึงจะมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ ทีนี้มาดู Oracle แนะนำความสัมพันธ์นี้กันนะคะ คุณได้อะไรบ้าง Big Happy Changes นะคะ Success แล้วก็ Yes นะคะ อ่า เรามองว่าถ้าคุณคิดที่จะอยากใช้ชีวิตร่วมกับเขาเนี่ย เรามองว่าโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกับเขาจริงๆเนี่ย มันก็มีค่อนข้างที่จะสูง เพราะว่าดูจากไพ่ที่เปิดออกมาแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปในทางบวก มันเหมือนกับว่ามันมีความหวังอยู่ในนั้น แล้วมันก็อาจจะมีอะไรที่มาเปลี่ยนแปลงและทำให้มันดีขึ้น แล้วคุณก็ประสบความสำเร็จกับมัน แล้วก็ใช่ในสิ่งที่คุณคิดไว้นะ ไพ่ตอบว่าใช่นะคะ อ่ะ ต่อไป understanding beginnings แล้วก็ insight นะคะ อ่า เรามองว่าก่อนที่คุณจะไปถึงตรงจุดนั้น การที่คุณจะใช้ชีวิตร่วมกับเขาเนี่ย คุณเนี่ยจะต้องมีความเข้าอกเข้าใจก่อน understanding เนี่ยมันเหมือนกับว่า คุณต้องเข้าใจตัวเอง เข้าใจความต้องการของตัวเอง เข้าใจคุณค่าของตัวเอง รู้ว่าตัวคุณต้องการอะไรก่อน แล้ว แล้วมันถึงจะเป็นแปลเปลี่ยนเป็นความเข้าอกเข้าใจในตัวเขา เราต้องเข้าใจซึ่งกันและกันก่อนนะคะ อ่า มันถึงจะมีอะไรที่มันเริ่มต้นใหม่ ศึกษาเรียนรู้กันใหม่ได้นะคะ ตรงเนี้ยมันจะมีเหมือนกับว่าตัวคุณอาจจะมีเซนส์หรือว่ามีอะไรมาบอกคุณว่าคนคนนี้ใช่หรือคนคนนี้ไม่ใช่นะคะ ตรงเนี้ยมันมีสัญชาตญาณข้างในเหมือนกับว่าดวงตาที่สามของเราได้เปิดหรือว่าถ้าเกิดไม่ใช่นะคะ มันก็เหมือนกับว่าเราเนี่ย เหมือนกับมีอะไรคอยบอกให้เรารับรู้ได้ว่าลึกๆแล้วคนคนนี้ใช่หรือไม่ใช่และเราควรที่จะรับมือยังไงนะคะ ก็ขอให้คนที่เลือกสำรับที่หนึ่งโชคดีนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เอ่อ ยังไงก็ฝากกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ทำ topic เอ่อ Pick a Deck หรือ Pick a Card ในหัวข้อไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ อยากทราบ feedback เหมือนกันว่าที่ อ่านไพ่ให้กับทุกคนไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ ก็รบกวนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ เหมือนแบบระบายความรู้สึกหรืออะไรก็ได้ชอบอ่านทุกคอมเมนต์นะ พอเห็นแบบ <coughs> ขอโทษค่ะ เห็นคอมเมนต์น้อยๆแล้วเหงานะคะ เอ่อ แต่ว่าทุกครั้งที่แบบ ที่ที่ทำคลิปเนี่ยชอบอ่านนะ จะกดไลค์ให้ตลอดนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ก็ ขอให้ผ่านพ้นปัญหาต่างๆที่มันเข้ามา ในช่วงนี้ไปด้วยกันนะคะ ก็ยังไงก็ไปกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคนที่เลือกสำรับที่สองนะคะ เอ่อ น้องหินสีดำหรือว่า New Vision Tarot นะคะ เรามาดูกันว่าเขาคนนั้นน่ะอยากที่จะใช้ชีวิตร่วมกับเราไหมนะคะ อ่ะ แถวแรกกันเลยนะคะ คุณได้ Three of Swords Two of Cups Seven of Cups นะคะ Five of Cups Eight of Cups ธาตุน้ำเยอะมาก แล้วก็ Eight of Swords นะคะ อ่า คนคนนั้นของคุณเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า เป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะไหม เป็นคนที่ มีคนเข้าหาตลอดเวลาหรือเปล่านะคะ เอ่อ อยู่ห่างกันไหมนะคะ เคยเลิก เลิกกันแล้วกลับมาคบกันอีกหรือเปล่านะ เอ่อ เรามองเห็น energy พวกนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้มันดูไม่มีอนาคตเลยนะคะ เหมือนสำรับที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าคุณทั้งคู่เนี่ยมันรักกัน รักรักกัน ตัวเขาก็รักคุณ คุณก็รักเขา แต่เขายังไม่ได้หยุดที่คุณนะคะ มันเหมือนกับว่า เขายังมีตัวเลือกอีกอะ มีคนเข้าหาเขาก็ยังแบบ ยัง ยังพิจารณาอยู่ แล้วบางทีมันเหมือนกับว่าตัวคุณเหนื่อยอะ เหนื่อยกับความสัมพันธ์มากนะคะ อ่า ถามว่าเขา เขาคิดที่จะใช้ชีวิตคู่กับคุณไหมนะคะ เรามองว่ากองเนี้ย มัน มันมีแค่ความรักอะ แต่เขายังไม่หยุดน่ะ มันก็เลยเหมือนกับ เออ ยังไม่คิดในเรื่องการแต่งงานหรือการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมากกว่า เอ่อ ยังแค่แบบว่า เออ รักกันน่ะ มันก็คือความรักอะ อืม ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูว่าในอีก สาม เดือนข้างหน้าเนี่ยความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงนะคะ อ่ะ คุณได้ Six of Cups ได้ Three โอ้ ขอโทษค่ะ Nine of Swords The Hierophant นะคะ แล้วก็ Nine of Pentacles The Chariot แล้วก็ Six of Swords นะคะ เรามองว่าความสัมพันธ์นี้ยังไงคุณก็รักๆเลิกๆอ่ะ มันเหมือนกับว่าบางคนเนี่ยเลิกกันไปแล้วก็กลับมาคบกันอีกนะคะ แล้วมันก็มีความตึงเครียด ความสัมพันธ์เนี้ยมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเครียดแล้วก็คิดมากนะคะ มีความวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลา แต่ถามว่า มันมีโอกาสไหมที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกับเขา มันก็มีโอกาสแต่นะคะ แต่มันนาน ใช้ระยะเวลานานมากๆกับคนคนนี้นะคะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า เออ ฉัน move on ออกไปดีกว่า ฉันใช้ชีวิตคนเดียว ฉันก็สวยได้ รวยได้ หรือว่าถ้าเป็นผู้ชายคือแบบ เออ เราก็เลือกได้นะ เราก็มีคุณค่าในตัวเองพอนะ คงไม่ต้องไปตามเขาเป็นระยะเวลานานขนาดนั้นหรอก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า มัน มันก็เลยดูว่า ความสัมพันธ์ก็ยัง ยังเป็นในภาพรวมของอนาคตมากกว่า นานนานนะคะ สำหรับ สำหรับนี้มันเหมือนกับว่า มีโอกาสได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันไหม มีนะคะ มี สองใบนี้ออกมาบอกว่ามี แต่นาน ไพ่พระนี่คือนานมาก <laughs> คุณอาจจะรอจนแก่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ถ้าไม่รอนะคะ เหมือนคบกันแล้ว เป็นแฟนกันอยู่อะไรเงี้ย ลองคุยกันดูนะคะ หรือว่าสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือมันไม่ไหวจริงๆก็ต้องลองพิจารณาดูนะคะ ว่า ว่าจะเอายังไงนะคะ อันนี้ก็ขอให้แบบว่าดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะ เอ่อ อย่าไปอินกับมันมากนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูที่ Oracle แนะนำความสัมพันธ์นี้กันนะคะ คุณได้ Look for a sign Let go แล้วก็ Choose a new direction นะคะ คือเหมือนบางคนเนี่ย อยากที่จะปล่อยเขาไปละ อืม ไม่อยากที่จะสนใจแล้วอะ อืม เพราะฉะนั้นตรงนี้เรามองว่าแบบก็ปล่อยเขาไปก่อนนะคะ แล้วก็พยายามเลือกเส้นทางใหม่ให้กับชีวิตตัวเอง มองหาคนใหม่ๆ หรือว่ามองหาสังคมใหม่ๆนะคะ เพราะตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา หรือว่ามีอะไรที่มาบอกคุณนะคะ เขาก็เลยบอกให้ look for a sign คุณอาจจะแบบมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะทำสิ่งเนี้ย คุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณทำไปเพื่ออะไร แต่ตรงนั้นน่ะ ส่วนหนึ่งของมันอาจจะเป็นสัญญาณ เพื่อบอกให้คุณรู้ว่าคุณควรที่จะเปลี่ยน อ่า วิถีการใช้ชีวิตเดิมๆนะคะ เพื่อแบบการเปลี่ยนแปลงไปสู่คนที่เขามีคลื่นความถี่ที่เขาตรงกับคุณ เป็นการเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาในชีวิตคุณก็ได้นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ คุณได้ divine support นะคะ แล้วก็ Revelation นะคะ แล้วก็ Wholeness ไพ่ค่อนข้างที่จะขึ้นมาคล้องจองกันตรงที่ว่า มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่เขาคุ้มครองคุณอยู่เนี่ย เขาพยายามที่จะส่งสัญญาณมาบอกคุณว่าอ่ะ คุณควรที่จะเดินไปในทิศทางไหนของชีวิตนะคะ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย ข้างในเราเนี่ยมันจะบอกเองนะคะ เขาก็เลยบอกว่าเหมือนกับว่าให้คุณเนี่ยเปิดใจยอมรับ บางคนเนี่ยเดินออกจากความสัมพันธ์มาแล้วนะคะ ไพ่ก็เลยบอกว่า มัน มันก็ต้องมีห้วงเวลาที่คุณจะต้องเจ็บปวด มีห้วงเวลาที่คุณต้องผ่านความทุกข์ยาก หรือว่ามีห้วงเวลาที่คุณจะต้องผ่านความเสียใจตรงนั้นน่ะ เพื่อเป็นการเปิด อ่า สิ่งใหม่ๆให้กับคุณ ให้คุณมีประสบการณ์ที่แข็งแกร่งขึ้นนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างมันหล่อหลอมเป็นตัวคุณ เป็นคนใหม่ คนที่แกร่งขึ้น แล้วก็เป็นคนที่ สามารถสร้างความรักที่ดีขึ้นได้ บางคนในที่เนี้ยใจคุณค่อนข้างที่จะเป็นแผลนะ เอ่อ มันแบบ มันค่อนข้างที่จะเจ็บปวด ก็เลยอยากจะให้เอาเวลาตรงเนี้ยนะคะ ใช้เวลาตรงเนี้ยเพื่อเยียวยาจิตใจของตัวเองนะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะมีความรักที่ดีได้นะคะ ตรงเนี้ยต้องขอบคุณเขา คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ สำหรับคนที่ผ่านความเจ็บปวดมา อ่า ต้องขอบคุณเขาที่ทำให้คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็เป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ เอ่อ มันเหมือนกับว่าตัวเขาเข้ามาช่วยสอนให้เรารู้ว่า เอ่อ สิ่งที่เขาทำอ่ะ เราไม่ควรไปทำกับคนอื่น หรือว่า พวกเนี้ยมันหล่อหลอมให้เราเป็นคนที่ แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็เป็นคนที่เติบโตขึ้น แล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะมีความรักที่ดีขึ้นได้นะคะ ตรงเนี้ยไพ่ก็บอกว่าเมื่อคุณก้าวข้ามผ่านไปแล้วเนี่ย อยากจะให้คุณเนี่ยเปิดใจยอมรับรักครั้งใหม่นะคะ แต่ว่าในช่วงนี้ก็อยากจะให้คุณเนี่ย เอ่อ เยียวยาจิตใจของตัวเองให้ดีก่อนนะคะ ให้ ให้หัวใจของคุณเต็มไปด้วยความสงบก่อน เต็มไปด้วยความสงบสุขก่อน แล้วค่อยมี อ่า ค่อยเปิดใจรับรักครั้งใหม่นะคะ อ่า ก็ขอให้คนที่เลือกสำรับที่สองโชคดีนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ขอรีวิวหน่อยว่า อ่า เป็นยังไงบ้างนะคะ การอ่านไพ่ครั้งนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ สำหรับทุกท่านที่ อ่า รับชมแล้วก็ติดตามกันมานะคะ อ่า วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคนที่เลือกสำรับที่สามนะคะ Crystal Vision Tarot นะคะ หรือว่าหิน Rose Quartz นะคะ เรามาดูกันว่าเขาคนนั้นเนี่ยอยากที่จะใช้ชีวิตร่วมกับเราหรือเปล่านะคะ คุณได้ King of Swords ได้ The Hierophant ได้ The Sun The Magician Five of Cups แล้วก็ Knight of Wands นะคะ อ่ะ คนที่เลือกสำรับนี้นะ ใช่ เขาต้องการที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกับคุณ ต้องการที่จะสร้างครอบครัวแต่งงานแล้วก็มีลูกด้วยกัน แต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออก เขาเรียกว่าไงอ่ะ คนคนนี้เขาคิดว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดนะคะ อ่า เขาอาจจะทำอยู่เงียบๆ คิดอยู่เงียบๆ วางแผนอยู่เงียบๆ แต่เขาไม่ได้บอกคุณนะคะ อ่า ตรงนี้เขาคิดว่าคุณเนี่ยคือความสดใสในชีวิตเขาเลยอะ ถึงแม้ว่าบุคลิกเขาจะดูเจ้าชู้เจ้าชู้หน่อยนะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ยุ่งกับใครนะ คนคนนี้แบบ เขาอยู่ห่างบ้านหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนที่แบบชอบคิดอะไรมากไหมอะ เออ หรือว่าอาจจะผ่านการเลิกรามานะคะ แต่ว่า แต่ว่าโอเค โดยรวมในส่วนของคุณเนี่ย คุณที่ถามถึงคนคนนั้นของคุณเนี่ย ใช่ค่ะ เขา เขานะคะ อยากที่จะมีชีวิตคู่ร่วมกับคุณค่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์นี้ในอีก สาม เดือนข้างหน้ากันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร คุณได้ The Moon Four of Cups Ten of Cups The Unknown Card The The Chariot แล้วก็ Queen of Wands นะคะ เรามองว่ามันอาจจะยังไม่ชัดเจนหรอก มันมีอะไรที่มันไม่ชัดเจนนะคะ แล้วความสัมพันธ์มันก็จะนิ่งๆ แต่ แต่นะ ก็ยังยืนยันมาอยู่ดีว่า ใช่เขาเนี่ยคิดที่จะมีครอบครัวกับคุณเลยแหละ เป็นคุณคนเดียวเลย แต่ใน อ่า บางอย่างเนี่ย เหมือนไพ่ก็ขึ้นมาเหมือนแบบมันก็บอกไม่ได้นะ ทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างคือมันแล้วแต่โชคชะตากำหนดนะคะ ถ้าถามระยะเวลาว่าจะได้แต่งงานกันเมื่อไหร่อะไรเงี้ย ไพ่ไม่บอกนะคะ <laughs> เมื่อถึงเวลาเขาก็จะ take action ให้คุณเห็นอย่างชัดเจนเองนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เรามองว่ายังไงอะบุคลิกเขาเนี่ย อืม คุณคบกับคนในเครื่องแบบหรือเปล่าอะนะคะ เพราะว่าไพ่ค่อนข้างที่จะขึ้นมาชัดเจนเนาะ มันเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเป็นผู้นำสูงอะ เออ ตรงเนี้ยเขาเหมือนเขาบอกมาว่า ถ้าเขา ถ้าเขาจะทำอะ เขาก็จะทำเลยนะคะ อืม คุณก็มีเป็นฝ่ายที่แบบ อืม รอเฉยๆนั่นแหละ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดู Oracle แนะนำความสัมพันธ์นี้กัน Not the right time trust แล้วก็ ask from help ask for help from others นะคะอ่า เอาจริงมันก็เหมือนกับว่าตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาที่ เหมาะสมที่จะทำอะไรนะคะ หรือที่จะไปเร่งรัดเขาหรือว่าไปถามเขาหรือว่าเป็นห่วงเวลาที่แบบเออแต่งงานกันสักทีไหมอะไรเงี้ยยังไม่ใช่ช่วงเวลานะอ่าไพ่ขึ้นมาบอกว่าเออให้เชื่อใจคนของคุณหน่อยนะคะแล้วก็ถ้ามันมีปัญหามากหรือว่าเราเครียดวิตกกังวลมากเนี่ยให้เราเนี่ยไปขอคำแนะนำจากคนอื่นนะคะเพื่อนร่วมงานเพื่อนสนิทหรือว่าผู้ใหญ่ที่เรานับถือเนี่ยเขาสามารถที่จะให้คำปรึกษาให้แง่คิดให้ข้อคิดให้ความคิดเห็นที่ดีกับเราได้นะคะอ่ะต่อไป innocence belonging แล้วก็ positive outlook นะคะ อ่า มันเหมือนกับว่า บางอย่างเนี่ยอ่าถ้าพูดโดยรวมเนี่ยมันเหมือนกับว่า อย่าไปเร่งรัดอะไรกับมันมากนะคะบางอย่างเนี่ยมันต้องปล่อยให้เป็นตามครรลองของธรรมชาติเนาะเออค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะอย่าไปแบบ เหมือนบางคนอาจจะแบบเออเมื่อไหร่จะมาขอสักทีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเท่าที่แบบดูจากไพ่แล้วรู้สึกได้อะเป็นประมาณนี้นะคะมันเหมือนแบบเออฉันอยากที่จะ อยากที่จะเห็นอยากที่จะรู้ความรู้สึกของเธอจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันเหมือนแบบ ทุกอย่างปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเนอะเอออย่าไป อย่าไปเร่งรัดอะไรมันมากนะคะแล้วก็เขาบอกว่าแบบ เอ่อปลดปล่อยอารมณ์ตรงนี้ออกไปบ้างนะคะเพราะว่ายิ่งเราคิดเยอะเนี่ยมันจะเป็นความคิดในแง่ลบแล้วมันก็จะดึงดูดสิ่งลบๆเข้ามาหาตัวนะคะ Positive Outlook ก็เลยออกมาบอกว่าอ่า ให้พยายามคิดในแง่บวกนะคะแล้วก็มองอะไรในสิ่งที่ดีๆเข้าไว้นะคะ ดึงความสุขเข้ามาหาตัวเรานะคะดึงความสดใสของเราเข้ามาหาตัวเราดีกว่านะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า ยิ่งตึงเครียดกันไปหมดเนาะอ่าเพราะว่ายังไงถ้ามาถามไพ่แล้วเนี่ยไพ่ก็บอกว่าจ้าเขาแต่งแน่นอนค่ะนะคะเขาคิดที่จะมีชีวิตคู่ร่วมกับคุณแน่นอนนะคะสำหรับคนที่เลือกสำรับที่สามนะคะก็ไม่ต้องกังวลไปเนาะอ่าแล้วก็ เอ่ออย่าอินกันมากนะอันนี้ถือว่าเป็นการรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะเอ่อยังไงก็ฝากกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็ ขอขอบคุณมากสำหรับทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมกันมาโดยตลอดนะคะ อ่าวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ